ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานแมนยูไนเต็ดเผยสาเหตุทำอดีตต้นสังกัดแพ้ไบรตันคาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก 2023-24 หลังจากที่แมนยูไนเต็ดโดนไบรตันมาถล่มยับ 1-3 คาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก 2023-24 นัดที่ 5 ทำให้ปีศาจแดงมี 6 คะแนนตามเดิมรั้งที่ 13 ส่วนนกนางนวลมี 12 คะแนนขยับขึ้นรั้งอันดับ 4 ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานปีศาจแดงได้เผยผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวว่าแดนนี่เวลเบกกองหน้าไบรตันควรออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมนี้ เขาเดินออกจากสนามไปยังอุโมงค์ด้านหลังด้วยความมั่นใจไหล่ตรงหน้าอกตั้งเขากำลังอยู่ในช่วงที่ดี และเมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดควรเซ็นสัญญากับเวลเบกอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือไม่เฟอร์ดินานด์ตอบว่า ไม่ต้องสงสัยเลยกับผลงานวันนี้หากคุณต้องการกองหน้าตัวสำรองคุณคงไม่ผิดพลาดกับแดนนี่เวลเบก เขาจะลงเล่น 15-20 เกมตลอดทั้งฤดูกาลเติมเต็มให้กับคริสเตียโนโรนัลโดสามารถไล่บอลได้เข้าไปด้านหลังและสร้างพื้นที่สำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสให้จ่ายบอลให้